สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bad Times Stories ช่องนี้มีคดีดังอีกครั้งนะคะ คดีที่น่าสนใจคดีนี้เกิดขึ้นที่เมืองซานดิเอโก เป็นคดีฆาตกรรมที่อุกอาจมากๆเลยค่ะ ซึ่งคดีนี้เกิดขึ้นกลางเมือง โดยคนร้ายได้เข้ากระหน่ำยิงหญิงชายคู่หนึ่งอย่างไม่เกรงกลัวบนตึกสูงชั้น สามสิบห้า ของอพาร์ตเมนต์หรูสเปียร์ซานดิเอโก บนถนนไอซ์แลนด์อเวนิว ทางตะวันออกของหมู่บ้านค่ะ ชายหญิงทั้งคู่นี้ได้ถูกทำร้ายโดยที่ไม่มีโอกาสได้แก้ตัว การฆาตกรรมเกิดขึ้นจากใครบางคนที่เชื่อว่าตัวเองไม่มีทางผิด เพราะความโด่งดังและความยิ่งใหญ่ในโลกโซเชียล จนทำให้กล้าลงมือโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง สร้างโศกนาฏกรรมและก็ความรุนแรงที่ช็อกคนมากมาย โดยเฉพาะคนในครอบครัวของเขาเอง ค่ะ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงดาวแห่งโลกโซเชียลอีกคน เขามีชื่อว่าอาลีนาเซอร์ อบูดาบาน หรือว่าในโลกโซเชียลเขาได้ใช้นามแฝงว่า jinnkid ค่ะ ซึ่งนายอาลีหรือว่า jinnkid คนนี้นะคะ เขาก็มีผู้ติดตามใน TikTok มากเกือบล้านคนเลยในตอนนี้ มีช่อง YouTube ที่มี Subscriber มากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน ใน Instagram อีกกว่า สองแสนห้าหมื่น คน โดยยังไม่รวมช่องทางทาง Facebook อีกด้วยนะคะชายหนุ่มคนนี้ดังจริงดังจังด้วยการแสดงเลียนแบบดาราดังในภาพยนตร์อย่างเรื่องจอห์นวิก Godfather แต่ที่ทำให้เขาเป็นที่นิยมมากๆก็คือการเลียนแบบโทนี่มอนทานาจากภาพยนตร์ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม เรื่อง Scarface และเรื่อง Skyrim ค่ะ นายอาลีนะคะได้เริ่มเข้าสู่วงการโซเชียลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ไม่แน่ชัดว่านายอาลีได้รับรายได้จากช่องทางโซเชียลเหล่านี้เท่าไหร่ค่ะ แต่มีรายงานว่าเขาน่าจะทำรายได้จากทุกช่องทางข้างต้นในปีนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านถึง ห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งนอกจากรายได้จากสื่อโซเชียลเหล่านี้แล้วนั้น ตอนนี้นะคะอาลีก็ยังได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆอยู่สองโปรเจกต์ของมอนทาน่าในเรื่องของ A Scarface Story Film แล้วก็ Montana A Scarface Story สอง โดยงานทั้งสองชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นงานที่เขาได้รอมาทั้งชีวิต ตัวเขาเองยังแทบไม่เชื่อเลยว่าเขาได้รับโอกาสแบบนี้จริงๆ ซึ่งถ้าหากดูจากความโด่งดังรวมถึงโปรเจกต์ใหญ่ๆทั้งสองโปรเจกต์นี้ เม็ดเงินที่เขาได้จากตรงนี้ก็ไม่น้อยเลยนะคะท่านผู้ชม แฟนๆทั่วโลกเนี่ยก็ต่างชื่นชมเขาในบทบาทของชายหนุ่มที่มากความสามารถค่ะ ตลก สนุกสนาน ทุกคนมีความสุขทุกครั้งในการชมการแสดงของเขา ซึ่งเขาก็เริ่มต้นสิ่งนี้ในปี สองพันสิบเก้า จนกระทั่งมาถึงวันนี้ เขาใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีเองนะคะ ก็ได้กลายเป็นคนที่มีคนรู้จักมากมาย มีความโด่งดัง มีเงินมหาศาล ซึ่งนับว่าสิ่งที่เขาได้ทำก็ส่งผลตอบแทนให้เขาค่อนข้างคุ้มค่าทีเดียวนายอาลีหรือว่า jinnkid คนนี้นะคะ ก็มีภรรยาแสนสวยค่ะ ชื่อว่า แอนนามารี อบูดาบาน ซึ่งเธอก็มีอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ ภรรยาของเขาแม้ว่าจะไม่โด่งดังเท่ากับเขาในโลกโซเชียล แต่ก็มีผู้ติดตามไม่น้อยใน Instagram แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ค่ะ พวกเขาทั้งสองคนได้สร้างครอบครัวแล้วก็มีลูกสาวน่ารักวัย ห้า ขวบอยู่หนึ่งคน ซึ่งทั้งหมดก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกันในเมืองซานดิเอโก แคลิฟอร์เนีย ที่ถนนไอซ์แลนด์นะคะ แต่ว่าเรื่องราวแห่งความสุขนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ นายอาลีโดนแจ้งตำรวจให้มาจับจากข้อหาทำร้ายร่างกาย โดยภรรยาของเขาเองนะคะในเดือนกันยายน ซึ่งลูกสาวตัวเล็กของเขาก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ พ่อของเธอทำร้ายแม่ของเธอด้วยการผลักล้มลง และนั่นทำให้แอนนาไม่ทนอีกต่อไปค่ะ โดยคาดว่าสถานการณ์ต่างๆของทั้งสองคนคงจะไม่ดีแบบนี้มานานแล้วนะคะ หลังจากนั้นได้ไม่นานค่ะ วันที่ สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนาจึงขอให้นายอาลีออกจากห้องพักที่พวกเขาแชร์กันอยู่ และนายอาลีก็ออกไปอาศัยโรงแรมค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าด้วยความแค้น ความห่วง คิดถึงหรือว่าความห่วงนะคะ ทำให้นายอาลีเนี่ยนอกจากจะสะกดรอยตามอานาแล้ว ยังคิดแผนพิเรนด้วยการติดแอปดักฟังไว้ที่ iPad ของลูกสาวตัวน้อย รวมถึงวกกลับมาที่ห้องเพื่อที่จะติดกล้องวงจรปิดค่ะ เพื่อคอยติดตามว่าภรรยาสาวสวยของเขาทำอะไรบ้างในแต่ละวันผ่านโทรศัพท์ของเขา ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมากๆนะคะ ก็เลิกกันแล้วก็ควรให้มันจบๆไป แต่จากที่เห็นนอกจากนายอาลีจะไม่ยอมจบกับเรื่องนี้แล้ว การทำแบบนี้ก็ถือว่าหาเรื่องชัดๆเลยนะคะ และในที่สุดวันแจ็คพอตของทั้งสองคนก็มาถึงค่ะ หลังจากที่นายอาลีออกจากบ้านได้เพียงสามวัน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงบ่ายของวันนั้น เมื่อนายอาลีที่คอยสะกดรอยตาม และดักฟังอนนาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันได้ยินบทสนทนา ที่เขาคิดว่าบาดใจมากๆจากภรรยาสาว และชายหนุ่มที่เขาไม่รู้จัก ในบทสนทนานั้นนะคะ มีบางช่วงที่ทั้งสองคนหัวเราะกิ๊กกักกัน และด้วยจากเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ได้ทำให้นายอาลีนี่หูอื้อของขึ้นองค์ลงขึ้นมาเลยค่ะ ไม่รีรอรีบขับรถไปที่ห้องพักที่เขาได้เคยสุขสมกับภรรยาทันที และเมื่อเขาได้เจออันนาแล้วก็เพื่อนชาย ซึ่งได้ทราบชื่อภายหลังก็คือนายเรเบิร์น คาร์ดิเนส บารอน อายุ ยี่สิบเก้า ปี อาลีไม่ได้ฟังอีราค่าอีรมไม่ได้ให้ใครอธิบายใดๆทั้งสิ้น เขาได้ระดมยิงไปที่แบรอน เข้าที่คอ แก้ม แล้วก็หัวถึงสามนัดด้วยกันนะคะ และด้วยความโกรธแค้นจัดจนหน้ามืดตามัวอย่างที่บอกไป เขาก็ได้ยิงไปที่หน้าผากของอานา ภรรยาที่เขาได้เคยรักมากด้วยอีกคนค่ะ โดยหลังจากที่เขาได้ฆาตกรรมคนทั้งสองไปแล้ว เขาก็ได้โทรไปสารภาพผิดกับแม่ของเขาถึงเรื่องที่เกิดขึ้น จากนั้นนะคะ เขาก็ได้ขับรถไปรับสาวน้อยน่ารักลูกสาวของเขาจากที่โรงเรียนค่ะ โดยในขณะนั้นเขาก็ถือปืนไปด้วย ไม่ถึง สี่สิบห้า นาทีเขาก็โดนตำรวจจับ ในขณะที่เขาโดนจับ ลูกสาวของเขาก็ยังคงนั่งอยู่ในรถ และก่อนที่เขาจะโดนจับ เขาก็ยังหันไปบอกลูกด้วยว่า เขาได้ทำร้ายแม่ของลูกให้เจ็บค่ะ ซึ่งภายหลังทางตำรวจก็ได้สันนิษฐานว่า อาจจะเป็นเขาเองที่ได้โทรแจ้งตำรวจในเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขาขับรถอยู่ค่ะ แต่หากว่าจะต้องตามจับ ก็อาจจะไม่เป็นการยากเลยนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองมีกล้องของเพื่อนบ้านได้จับภาพได้ในตอนที่เขาวิ่งออกมาจากห้องหลังจากเกิดเรื่องค่ะ อาลีได้ขึ้นศาลในวันที่สิบห้าตุลาคมปี
Shot Rayburn Barron
สองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ
three times, and then he fired,
ในศาลซึ่งมีญาติๆของทั้งอานา
leaving one gunshot wound in her forehead,
แล้วก็บารอนเข้าไปร่วมฟังการพิจารณา คดีมากกว่า
again from close range.
ยี่สิบคน แม้ว่าอาลีจะมีอาการสั่นเทาจากการร้องไห้ แต่ก็ยังคงไม่สำนึกผิด ด้วยการขอร้องอ้อนวอนศาลให้คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่พิเศษ เพราะว่าอานาภรรยาของเขาคบชู้แล้วก็นอกใจเขา เขาถึงได้บันดาลโทสะแล้วก็ก่อเหตุนี้ขึ้นมา แต่ผู้พิพากษาคิมเบอรี่และกัตธายังคงตัดสินส่งเขาเข้าจำคุก แล้วก็คัดค้านการประกันตัว แล้วก็ยังสั่งห้ามไม่ให้เขาเข้าใกล้ลูกสาวของเขา ซึ่งในตอนนี้ได้รับการดูแลโดยญาติๆของเธอค่ะ
He shot Rayburn Barron three times, and then he fired at his wife, leaving one gunshot wound in her forehead, again from close range.
เรื่องที่อาลีได้ก่อขึ้นในครั้งนี้ถือว่าเหนือความคาดหมายของทุกคนที่ติดตามเขาอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ ภาพจำของชายหนุ่มขี้เล่น สนุกสนาน สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนทั่วโลก เป็นคุณพ่อที่ดี เป็นสามีที่น่ารัก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด เขาก็ไม่น่าจะโหดร้ายได้ถึงขนาดนี้ แต่เรื่องนี้สำหรับญาติสนิทของเขานายลูอี้มารินารีได้กล่าวว่า สิ่งที่ทุกคนได้เห็นอาลีในโลกโซเชียลไม่ได้เกิดขึ้นจริงกับคนรอบข้างหรอกนะคะ หลังจากที่เขาได้รับความโด่งดังแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต ด้วยความนิยมชมชอบจากคนอื่นที่ทำให้เขาเริ่มเปลี่ยนไป นายลูอี้กล่าวว่า ความโด่งดังในโลกโซเชียลได้มอบพลังให้เขา และก็ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นปีศาจค่ะ นายมารินาลีเล่าว่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ที่อาลีเอาถุงโคเคนออกมา แล้วเขาก็ตกใจมาก เขาบอกว่าอาลีจะทำให้ทั้งคู่เดือดร้อนค่ะ แต่ประโยคที่อาลีตอบกลับมาก็คือ เขาคือjinnkid ดวงดาวผู้โด่งดัง ไม่มีใครแตะต้องเขาได้ ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ ตอนนั้นคล้ายกับเขาหลงในวังวนของตัวเองค่ะ ความโด่งดังของเขาอาจจะกำลังทำให้เขาหลงผิดว่าตัวเองมีดีกว่าคนอื่น แล้วก็ไม่มีใครแตะต้องเขาได้แม้ว่าเขาจะกระทำความผิดอะไรก็ตาม และเมื่อให้นายมารินารีญาติสนิทของนายอาลี เล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขาและก็ภรรยา นายมารินารีก็ยังคงย้ำว่า นายอาลีเนี่ยรักแล้วก็หลงใหลในตัวของอนามาก แต่ในทางกลับกัน เขาก็เป็นคนที่ขี้หึง ขี้อิจฉา แล้วก็เอาแต่ใจตัวเอง เกลี้ยกล่อมอย่างร้ายกาจ เขาต้องการจะควบคุม แล้วก็ต้องการจะรู้ทุกย่างก้าว ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับอนนา ซึ่งในขณะที่อนนานั้นไม่สามารถอยู่ในสภาวะนั้นได้ค่ะ เหตุก็เพราะว่าอนนาเนี่ยเธอเป็นคนชอบสนุกสนานแล้วก็ชอบมีสังคมนะคะ ยิ่งมาย้ายมาอยู่ที่ซานดิเอโกในเดือนกุมภาพันธ์ เธอก็ยิ่งมีเพื่อนมากมาย แล้วอาการขี้อิจฉารวมถึงความเกลี้ยกล่อมที่ถึงขั้นสุดของอาลี ก็คงจะเกิดขึ้นตรงนี้ล่ะค่ะ โดยนายบารอนที่อาลีได้ลงมือฆ่าไปก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่อนนาคบค้าด้วย มีคนกล่าวว่าอนนาคบกับเพื่อนคนนี้เพราะว่าหวังจะทำธุรกิจบางอย่างด้วยกัน ซึ่งในตรงนี้เราเองก็ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ได้ไปไกลถึงขั้นไหนแล้ว สำหรับท่านผู้ชมที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง ก็ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะคะ แต่สำหรับนายบารอนค่ะ คนรอบตัวของเขาก็ต่างยืนยันว่า ชายหนุ่มคนนี้เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี มีเพื่อนเยอะ ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร โดยมีบางเพจนะคะ ได้การันตีว่าเขาเป็นคนที่คบได้ แล้วก็เป็นคนที่คิดถึงครอบครัวเป็นอันดับแรกเลยค่ะ แต่ก็อาจจะเป็นด้วยเวลาที่เหมาะเจาะที่นายอาลีก็โดนอาณาไล่ออกจากบ้าน รวมถึงพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการหย่าร้าง เลยทำให้คิดอะไรไปต่างๆนานาจนเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะ นายมารีนารียังเล่าด้วยว่าในตอนที่อนนาขอให้อาลีย้ายออกไปจากบ้านของพวกเขา อาลียังคงปฏิเสธด้วยคิดว่าพวกเขาอาจจะกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่เมื่ออาลีเองก็ได้เริ่มรู้สึกแล้วว่าไม่สามารถบังคับหรือว่าควบคุมอนนาได้ ก็เลยเกิดเหตุของการทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็เรื่องของความหึงหวงตามมาด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนายมารีนารีก็ยังพูดว่าทุกคนรู้นะคะว่าเขาภูมิใจในตัวของอาลีมากแค่ไหน ดีใจที่ญาติของเขามีความโด่งดัง ตัวเขาเองเนี่ยก็รักอาลีมากแม้วันที่เขาจะต้องตาย ซึ่งเขาก็รู้ว่าอาลีก็รักเขาเช่นกัน แต่ด้วยเรื่องนี้ทำให้เขาไม่สามารถให้อภัยกับการกระทำของอาลีได้ นายมารินารีกล่าวว่าเขาไม่สามารถรับได้ที่ญาติของเขาทำร้ายผู้บริสุทธิ์ถึงสองคน แล้วก็คนสำคัญก็คือหลานสาวตัวน้อยของเขาที่จะต้องขาดทั้งพ่อและแม่ จากการกระทำที่ขาดความยั้งคิดของนายอาลีเอง นายมารินารีอยากให้นายอาลีได้รับโทษสูงสุดเท่าที่เขาควรจะได้รับในครั้งนี้ค่ะ และสำหรับเคสนี้ของนายอาลี อันนา ก็ไม่ใช่เคสแรกนะคะ ที่มีการทำร้ายร่างกาย ทั้งทำร้ายตัวเองหรือว่าทำร้ายคนอื่นจากดาวโซเชียล หรือคนที่โด่งดังมากๆ ซึ่งตรงนี้สำหรับตัวแอดเองก็เชื่ออยู่บ้างนะคะว่าอำนาจ เงิน แล้วก็ชื่อเสียง อาจทำให้คนธรรมดาคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปได้ และอาจถึงขั้นเลวร้ายที่สุดเมื่อผิดพลาดก็คือความตาย ซึ่งเรื่องนี้พวกเรามีความเห็นว่ายังไงคะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกผู้สูญเสีย ย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าเราไม่ต้องการนำเสนอเพื่อเหยียดหยาม หรือดูหมิ่นบุคคลใดในคลิปนี้ ขอให้เป็นไปเพื่อกรณีศึกษา และเพื่อเตือนให้พวกเราใช้ชีวิตให้ระมัดระวัง แล้วเกิดอันตรายต่อทั้งตัวเองและคนอื่นให้น้อยที่สุดค่ะ หากแอดผิดพลาดอะไรยังไงก็ขอทุกท่านแนะนำเพื่อนำไปปรับปรุงด้วยนะคะ อยากนำเสนอเรื่องที่น่าสนใจกับทุกท่านให้ดีที่สุดค่ะ แต่ว่าถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วย ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ ขอทุกท่านหลับฝันดีมีความสุข ปลอดภัยจากทุกเรื่องร้ายๆ สำหรับคลิปนี้ค่ะ Bad Times Stories ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ